สวัสดีค่ะ มีคนถามว่าโหงวเฮ้งคนขี้หึงดูอย่างไรนะคะ จะได้เลือกแฟนเลือกคู่ชีวิตแล้วไม่ต้องทุกข์กับการหึงแบบปัญญาอ่อนนะคะอ่ะโหงวเฮ้งคนขี้หึงนะคะ เวลาเราจะดูคนขี้หึงนะคะ ซินแสแนะนำให้ดูสองตำแหน่งนะคะสองตำแหน่งตรงนี้บ่งบอกถึงในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็อารมณ์และความรู้สึกค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือตรงบริเวณขมับนะคะ ขมับถือว่าเป็นประตูคู่ชีวิตเรียกว่าฮูซีนะคะ หรือเรียกว่าตำแหน่งเจียนเหมิน ตำแหน่งตรงนี้นะคะ ถ้าขมับใครนะคะ ปูดโปนขึ้นมานะคะ จากขมับที่กลมเต็มอิ่มแล้วปูดโปนขึ้นมา นั่นบ่งบอกไว้เลยค่ะว่า คุณหรือคนคนนั้นมีโอกาสขี้หึงหึงโหด ชอบบงการคนรัก ชอบเอาอกเอาใจคนรัก บางทีเนี่ยรักคนรักมากเกินไปรักมากเกินไปจึงร้อนแรงมีโอกาสที่จะหึงโหดได้ค่ะ และอันที่สองนะคะก็คือลักษณะของดวงตาค่ะ คนที่ดวงตานะคะ ตาสองชั้นและก็ตากลมโตโดยเฉพาะตาโตมากๆ หรือกลุ่มที่เป็นตาปูดตาโปหรือตาถลนนะคะ อันนี้เนี่ยบ่งบอกธาตุไฟเนี่ยค่อนข้างรุนแรง เมื่อธาตุไฟรุนแรงจะแสดงออกทางอารมณ์ค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นคนที่ขมับปูดบวกกับคนที่ตาโปนตาพองนะคะ แล้วก็ตาโตมากๆ แล้วก็เนื้อของตาเนี่ยมักมีสีแดงๆเนี่ยจะมีลักษณะที่เรียกว่าอารมณ์หึงโหดค่ะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะว่าตำแหน่งของเปลือกตานะคะ หรือบริเวณใต้ตาหรือหัวตาก็ตามเราเรียกว่าหนึ่งนางเก้ง อิมถกเก้ง หอช้อย หรือเรียกว่าจุดพรหมลิขิต ดังนั้นตำแหน่งตรงนี้นะคะ จึงมีโอกาสที่จะบ่งบอกว่าการแสดงออกทางอารมณ์มากก็จะมีโอกาสนะคะ เป็นคนที่หึงโหดรุนแรงแสดงความรักอย่างเต็มที่ดังนั้น จุดที่บ่งบอกถึงคนที่หึงดูสองตำแหน่งค่ะ ก็คือบริเวณขมับที่ปูดๆแล้วก็ตาที่โปนพองและมีน้ำในตามาก นี่นะคะ สุดยอดของคนขี้หึงสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ